สวัสดีจ้าพี่น้อง แลงนี้ขอเสนอเมนู แกงลูกต่อใส่หน่อไม้ส้มจ้าพี่น้องจ้า อาหารชั้นสูงมื้อนี้ ตั้งน้ำให้เดือดจักหน่อยพี่น้อง ตำพริกลงไปจ้า ตามด้วยตะไคร้หั่น เติมความนัวด้วยน้ำปลาแดกพี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า ใส่เกลือลงไปนำจักหน่อยพี่น้อง ตามด้วยผงนัวพี่น้อง หรือว่าชูรสจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ก็คือสโลแกนของเฮาคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่หน่อไม้ส้มลงไปพี่น้อง หน่อไม้ส้มของเฮามื้อนี้ก็ขาวจูนพูนเลยจ้าพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้มลงไปจ้า ต้มจนหน่อไม้ส้มเริ่มสุกพู้นละจ้า จากนั้นเดือดดีแล้วก็ใส่นางเอกของเฮาลงไปเลยจ้า นั่นก็คือลูกต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ย มีแต่นางใหญ่ๆ ตุปุติปิพี่น้อง คอยคนเด้อจ้าเด้อ ขั้นตอนนี้ย้านลูกต่อแตกเนาะพี่น้องเนาะ คอยคนจ้า จากนั้นเติมลูกโดดลงไปพี่น้อง เพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับแกงลูกต่อของเฮาจ้า เพิ่มความหอมด้วยผักคุณนางตู่จ้าพี่น้อง หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาเนาะจ้า พอใส่คุณนางตู่ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมแล้วจ้า แกงนางต่อใส่หน่อไม้ส้มของเฮามื้อนี้ กลิ่นหอมชวนให้หิวข้าวแลงแล้วพี่น้องเอ้ย เดือดพุบๆ ดีแล้วพี่น้อง ซิมรสชาติตามใจชอบพี่น้อง ผู้ใดกินรสใดก็ปรุงตามใจเจ้าของจ้าพี่น้อง ส่วนเฮารสนี้แซ่บแล้วจ้า หน้าตาแกงนางต่อใส่หน่อไม้ส้มของเฮาก็จะประมาณนี้แล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันจ้า